ทองอุไรค่ะ สีชมพู เขามีชื่ออีกชื่อว่า แฮปปี้เนส แม่ชีเคยรู้จักเขาครั้งแรกในชื่อ แฮปปี้เนส ตอนแรกเขาออกมาเห็นก้านไหมคะ คือออกทุกดอกเลยค่ะ แล้วพอ พอตอนหลังเกิดอาการ นี่นี่ก็เคยเป็นช่อดอกนะคะ ตรงเนี้ยที่แหลมขึ้นมาเนี่ย ตอนหลังเกิดอาการที่เขา เอ่อ เปลี่ยนแปลง คือน้ำขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วเขาก็ ไม่ค่อยเจริญเท่าที่ควร แล้วหลุมที่แม่ชีเคยปลูกเขาอะ ก็เคยปลูกแล้วตายมาครั้งหนึ่งละ แม่ชีก็เลยขุดเขาขึ้นมา ปลูกไว้บนนี้ ดอกก็ค่อยๆร่วงไปทีละดอกสองดอก เหลืออยู่ดอกเดียว อีกดอกนี่ก็ไม่แน่ใจ เพราะว่ามดเขาเจาะไปแล้ว ก็ ก็เหลือดอกเดียวที่บานออกมานะคะเนี่ย เขาเป็นช่อใหญ่สวยมากเลยสีชมพูอะค่ะ